ในเดือนมีนาคมพุทธศักราช 2568 ในเดือนนี้จะเกิด ปรากฏการณ์ บนท้องฟ้านั่นก็คือการเกิดสุริยุปราคา หรือว่าเรียกว่าจุดดับ ของดวงชะตาหรือของดวงดาว ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกออกมาให้ ลูกศิษย์ลูกหา FC ทุกท่านได้รับชมต่างหากแต่อันนี้เราบอกแจ้งไว้ก่อนแต่ในเดือนนี้เนี่ย มีดวงดาวพระพุธ โคจรถอยหลัง ข้ามไปอีกราศีหนึ่ง ดาวอาทิตย์เดินหน้าแล้วก็ดาวพระเกตเดินย้ายราศีมีอยู่3ราศีที่ โคจรย้ายแต่ในขณะเดียวกัน นอกจากดาวพระพุธที่เดินถอยหลังพักราศีหรือเดินเสียหายแล้วดาวพระศุกร์ช่วงกลางเดือนก็เริ่มพักมนเสิร์ตเริ่มเดินโคจรถอยหลังเหมือนกันแล้วเดี๋ยวก็มีการมนขึ้นดังนั้นดาวศุกร์ก็สวิงแต่ไม่ย้ายราศี เดี๋ยวจะสรุปให้ฟังว่ามีดาวอะไรมั่งนะครับเริ่มต้นเนี่ย คือดาวพระอาทิตย์จะเข้าสู่ราศีมีนได้ตำแหน่งเป็นอุจจาวิราชตั้งแต่วันที่14มีนาคม ในขณะเดียวกันดาวพระพุธเขาเริ่มโคจรถอยหลังมาแล้วแต่จะถอยหลังข้ามราศีถอยกลับมาที่ราศีกุมในวันที่16มีนาคมและดาวพระเกตก็จะไปอยู่ที่ราศีสิงห์ในวันที่28มีนาคมดังนั้นเนี่ยเกิดโยกย้ายจริงๆอยู่3ดาวแต่โคจรวิปริตก็คือดาวพระพุธกับดาวพระศุกร์แต่ดาวพระศุกร์ไม่ย้ายเน้นย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ นั่นย่อมแปลว่าจะเกิดผลกับ12ลัคนาราศีอย่างไร ติดตามรับชมรับฟังกันได้ในคลิปกันเลยนะครับ สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีกันนะครับชาวราศีกันเนี่ยดาวพระเกตทับดวงชะตาเต็มๆตลอดเดือนจะย้ายตั้งแต่ปลายเดือนวันที่28ยังไงเสียดาวพระเกตทับดวงชะตาของคุณประกอบกับดาวพฤหัสบดีเนี่ยอยู่ภพสุภะและตรีโกณกันผมว่ามีแนวโน้มเรื่องของไปต่างประเทศไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือช่วงนี้ทำบุญบ่อยดังนั้นแนวโน้มทิศทางอย่างนั้นมีในขณะเดียวกันเนี่ยตัวของคุณเองจะมีเซนส์สัมผัสรู้สึกความรู้สึกแปลกๆหรือเช่นช่วงนี้สวดมนต์ไหว้พระบ่อยฝันแปลกๆมี sixth sense เอ๊ะช่วงนี้เหมือนเจ้านายนี่กำลังจะด่า แต่เราก็ทำตัวดีนะเช้ามาปรากฏนายด่าเลยไปอย่างนั้นก็ได้หรือบางทีเกิดการฝันแปลกๆนะครับในบางทีฝันเอ๊ะในวันนี้ฝันร้าย รู้สึกเรื่องราวไม่ดี คนส่วนใหญ่ก็จะกังวลแต่ถ้าเป็นของเราเนี่ย ผมจะแนะนำให้ทุกคนว่าเช้ามาให้รีบใส่บาตรใส่บาตรเสร็จแล้วอุทิศบุญกุศลให้กับ นิมิตเหล่านั้นนะครับที่ไม่ดีเหล่านั้นเพราะบางทีเนี่ยที่เขียนไม่ดีเนี่ยอาจจะเป็นปู่ย่าตาทวดหรือบรรพบุรุษในอดีตเขาเข้ามาเข้าฝันคุณเพื่ออยากจะเตือนว่าคุณอย่าได้ประมาทพลาดพลั้งในการใช้ชีวิตในช่วงนี้ คุณทำแล้วอุทิศบุญให้เขาก็ขอบคุณเข้าไปเขาเรียกการเปลี่ยนหอกเป็นดอกไม้หรือแปลงตัวร้ายให้กลายเป็นตัวดีแล้วตอนเย็นกลับมาก่อนนั้นก็สวดมนต์อภัยปริตหรือที่เขาสวดภาษาชาวบ้านเขาเรียกยันทุนนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสัทโถพวกนี้นะครับสวดจนคุณหลับไป อันนี้ก็ช่วยได้นะครับ เผื่อวันหน้ามีเหตุเพศภัยใดๆท่านจะได้มาเตือนพวกคุณอีกนี่เป็นอย่างนั้นนะครับ ไม่ใช่ว่าพอฝันไม่ดีปุ๊บมันไปโทษนู่นโทษนี่มันไม่ใช่มันต้องมีเหตุที่มาที่ไปนะทีนี้เนี่ยเรื่องของหน้าที่การงานของคุณผมว่าในช่วงนี้อ่วมระไทยหน่อยนะครับระมัดระวังการแก้ไขเอกสารทำอะไรก็ไม่ถูกใจหรือว่าตัวของคุณเองเนี่ยเผลอๆเนี่ยนะครับ เราเป็นฝ่ายถูกยังต้องยอมเป็นฝ่ายผิดเลยด้วยซ้ำต้องอดทนนิดนึงนะครับในช่วงเวลานี้ เพราะว่ามันมีตำแหน่งอย่างหนึ่งเกิดขึ้นในขณะเดียวกันพอช่วงหลังจากกลางเดือนไปเนี่ยเขาก็บอกว่างานของคุณอาจจะต้องเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการแข่งขันการประมูลงานเอกสารทำสิ่งที่มันสำคัญหน่อยนึงแต่ช่วงนี้อาจจะเหนื่อยขึ้นเพราะดาวประจำตัวเข้าสู่มุมอริระมัดระวังเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยระมัดระวังอีกอย่างเรื่องของการ ถูกฤาษีแปลงสาร เขาบอกแบบหนึ่งเราเข้าใจแบบหนึ่งพอไปสื่อสารเสนอกันกลับเข้าใจกันอีกแบบหนึ่งขอให้ใช้สติระมัดระวังรอบคอบค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่าได้ใช้ชีวิตเร่งรีบในช่วงเวลาเหล่านั้นในเรื่องของเงินเงินทองทองผมว่าในช่วงนี้เนี่ยเงินดาวประจำ เรื่องของเงินทองคุณคือดาวพระศุกร์เป็นตำแหน่งมหาอุดยังมีโอกาสได้รับทรัพย์ก้อนมากก้อนใหญ่แต่อาจจะไม่ได้รับเต็มๆคนเดียวถูกแบ่งสรรปันส่วนไป อาจจะถูกอันอื่นหรือว่าถูกหุ้นส่วนอื่นแบ่งไปก็เป็นปกติแต่แนวโน้มยังคงมีอยู่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นได้เยอะขอให้ระมัดระวังใช้สติรอบคอบให้ดีๆและวางแผนให้ดีๆนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวพอมันได้ง่ายจ่ายเยอะเดี๋ยวมันหมุนไม่ทันแล้วมันช็อตเอาดื้อๆอันนี้เป็นจุดที่ต้องเฝ้าระวังหน่อยแต่ยังไงเดือนนี้ผมว่าเกณฑ์การเดินทางเกณฑ์การทำงานของคุณต้องลงพื้นที่ต้องเดินทางหรือต้องเข้าประชุมมีแนวโน้มว่าบ่อยกว่าใครในบรรดา12ราศีบ่อยมากๆนะครับบางคนอาจจะนั่งโต๊ะทำงานแต่ต้องติดต่อเอกสารเจรจาคุยอยู่เรื่อยนั่งแชทนั่งทำเว็บนั่งทำนู่นนี่เอาว่าเดือนนี้เดินทางเยอะติดต่อผู้คนมากขึ้นบางทีอาจจะเอ๊ะอาจารย์ผมว่าไม่น่าจะมีแต่ปรากฏญาติจากต่างประเทศเดี๋ยวคนนั้นคนนี้มารวมตัวรวมญาติเชื่อเถอะมันต้องมีอย่างนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวของคำพยากรณ์ ของชาวลัคนาราศี กันย์ในช่วงของเดือนมีนา 2568 นี้ครับ ครับสวัสดีครับอาจารย์ยุทธนาอรวัฒนกุลครับก็เข้าสู่ปีที่15แล้วนะครับผมจากประสบการณ์ดูดวงงานที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนะครับการตั้งศาลการไปเปิดกิจการที่ประเทศกัมพูชาที่หลายคนอาจจะเห็นใน Facebook หรือทางเพจของรวมไปถึงนะครับไม่ว่าจะเป็นนายตำรวจนะครับที่เราได้ทำการวางฤกษ์จัดหิ้งพระหรือจัดรายละเอียดต่างๆเพื่อให้เสริมดวงชะตาให้มีหน้าที่การงานที่ดีขึ้นหรือพ่อค้าต่างๆนะครับให้เขามีเรื่องของนะครับกำไรหรือความเจริญงอกงามในกิจการ ครับสำหรับเนื้อหาในครั้งนี้นะครับจะได้มีความเข้าใจในหลักโหราศาสตร์หรือศัพท์แสงต่างๆที่ดูแล้วเหมือนจะยากงงงงวยคุณเรียนครั้งนี้แล้วคุณจะเข้าใจรายละเอียดทั้งหมดแต่ประเด็นหลักสำคัญที่สุดก็คือตัวเคล็ดลับนะครับที่เราได้เรียนมาจากอาจารย์ต่างๆอาจารย์พัฒนาพัฒนศิริอาจารย์พระพุทธพยากรอาจารย์พลตรีบุญนาคทองเนียม
เพราะ คุณยุทธเนี่ยวางฤกษ์ใช้ได้นะ
ถ้าเกิดคิดถึงผมก็คิดถึงยุทธนาได้ควบคู่กันไปก็
เคล็ดลับระดับชั้นครูโหรต่างๆจะลงมาสู่รายละเอียดการสอนคอร์สออนไลน์ในครั้งนี้ครับ เนื้อหาเราก็จะมีในเรื่องของรายละเอียดเรื่องภพเรือนดวงดาวต่างๆนะครับพื้นฐานที่มาของโหราศาสตร์ที่มาที่ไปเป็นอย่างไรรายละเอียดเบื้องต้นนะครับเราจะอธิบายที่มาที่ไปให้ชัดเจนนะครับเรียกว่าเปิดเผยความลับของจักรวาลให้ทุกท่านได้ทราบกันที่สำคัญคือเคล็ดลับระดับชั้นครูโหรนะครับบรมครูต่างๆจะอยู่ในรายละเอียดคอร์สออนไลน์พื้นฐานในครั้งนี้ครับเพื่อให้คุณได้เข้าใจแล้วจะนำไปสู่การพยากรณ์ในภายภาคหน้าครับ